ตลาดนัดวันเสาร์จ้า อยู่ลานทอง หนองสองห้องขอนแก่น มีทุกวันเสาร์ มาหาซื้ออาหารแลง โซนเด็กน้อยเล่นก็มีเด้อค่ะ น่ะ มีบ้านลมก็มี โอ๊ย หอมปลาแดก
ตัวล้วนบ่ค่ะ ตัวล้วนเลยโลหกสิบบาทค่ะ ตัวผสมน้ำโลสี่สิบบาท
โอ้ ปลาแดกอย่างหอมเลย เป็นตาไปใส่ตำบักหุ่งนัว ร้านขายน้ำก็มี ร้านขายกับข้าวก็เยอะ
จะโยกไปโยกมามันก็หัวซักของเพิ่น
ท่านใดจะลองชิมก็ขอเชิญได้ที่หน่วยบริการของเรานะครับรับรองว่าท่านจะต้องติดใจไปนานแสนนานเพราะคุณจะได้ลิ้มรสชาติแท้ๆของมะพร้าวน้ำหอมลูกสดๆที่เราคัดเลือกสรรพร้อมเนื้อมะพร้าวอ่อนๆปรุงสดหอมหวานและปริมาณอร่อยแก้กระหายและยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย
หมูกระทะบุฟเฟต์ก็มี
ดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับเพียงแค่
หาซื้อไก่
ปากเท่านั้นเองก็ทำให้ท่านสดชื่นทันทีที่ได้ดื่มน้ำมะพร้าวห้ารสของคุณสุภาพเจ้าเก่า นอกจากนั้นโดยบริการของเรายังมีน้ำมะพร้าวปั่นสด สดจริงๆ ลองชิมดู และคุณจะติดใจไม่รู้ลืมมะพร้าวน้ำหอมของคุณสุภาพเจ้าเก่า
น่ากินทุกอย่าง
มายามไหนมันเอามือตกขนาด
เชิญครับเชิญทางนี้ครับหน่วยบริการ